เข้าเดือนธันวาแล้วเรียบร้อยนะครับผ่านมาครึ่งเดือนแล้วอีกบ่กี่มื้อเนาะกับปีใหม่ล่ะครับชีวิตเด็กน้อยอีสานคือจังเฮานะครับคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่ละแล้วบาดนี้อีกบ่กี่มื้อนะครับก็สิได้กลับบ้านไปเติมพลังแล้วอยากเมื่อนั่งเฝ้ากองไฟนะครับจี่ข้าวใส่ไข่แบบนี้เป็นบรรยากาศที่คุ้นเคยตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยนะครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีห้าคือเก่านั่นล่ะครับช่วงอาทิตย์นี้นะครับผมเข้ากะดึกนะครับก็เลยเอาบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนหลังจากออกกะมานะครับบ่มีโอดอกช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็กลับฮอดบ้านประมาณตีห้าทุกมื้อทุกมื้อนะครับอากาศเย็นเย็นได้ครับพี่น้องขนาดอยู่ระยองก็ยังซ้ำนี่ละเนาะครับถ้าแม่นอยู่บ้านเฮานะครับสิเย็นซ้ำใดเนาะนะครับพ่อแม่ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับอยู่นำบ้านเพิ่นก็สิตื่นตั้งแต่เช้าๆได้เนาะครับลุกขึ้นมาดังไฟฝิงแม่ครับยามมื้อเช้านะครับคือเห็นตั้งแต่คราวเป็นเด็กน้อยก็มานั่งเฝ้าเพิ่นนะครับนั่งเฝ้ากองไฟก็สิมีมันนะครับเอามาหมกแม่นบ่ครับแล้วก็สิมีในบักขามจังซี่นั่นนะครับเอามาคั่วส่วนอีกอย่างนึงนะครับที่ขาดบ่ได้เลยก็คือข้าวจี่นั่นแหละครับพี่น้องสำหรับเด็กอีสานนะครับผมว่าจะเข้าใจดีนะครับถ้าเว้าเรื่องบรรยากาศแบบนี้เนาะครับเนาะน่าจะเคยผ่านมาเบิดสู่คนแล้วนะครับคืออย่างตัวผมเองนี่แหละครับก็เคยสัมผัสบรรยากาศแบบนี้มาคือกันนะครับยอมรับเลยนะครับว่าดีอีหลีนะครับพี่น้องนะครับบรรยากาศดีดีนั่งเฝ้ากองไฟเนาะนั่งฟังผู้เฒ่าเพิ่นคุยกันเพราะฉะนั้นมื้อนี้นะครับเลิกงานมาแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวสิมาดังไฟนะครับนึ่งข้าวครับพี่น้องนะครับเอาเมนูบรรยากาศเก่าๆนะครับมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนผู้ใดเคยกินแน่นอนนะครับสำหรับเมนูข้าวจี่ครับพี่น้องข้าวจี่ใส่ไข่อย่างดีผู้ใดมื้อนี้ก่อนอื่นกันนึ่งข้าวก่อนกันแล้วกันครับพี่น้องนะครับหลังจากนึ่งข้าวแล้วล่ะนี่นะครับผมก็สิซิกข้าวได้บานนี้ซิกข้าวคือหยังวะตีนะครับซิกข้าวก็คือกลับข้าวนั่นแหละครับภาษาอีสานเพิ่นสิเอิ้นว่าซิกข้าวกลับด้านข้าวนั่นนะครับจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับจากข้างบนก็เอาลงไปข้างล่างแล้วเฮาก็ใส่ไม้นะครับคนคนคนนะเขาเอิ้นไม้คอนด้ามนะครับภาษาอีสานได้นี่ <laughs> แต่ว่าบ่ฮู้ว่าภาษากลางเอิ้นว่าอีหยังนะครับภาษาอีสานวันละคำนะครับไม้คอนด้ามส่วนภาษากลางนะครับไปลองแปลเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องผมก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> พอหลังจากซิกข้าวแล้วเรียบร้อยนะครับก็ทำการใส่ข้าวนะครับนี่ก็เป็นภาษาอีสานอีกคือกันนะครับใส่ข้าวก็คือเอาไม้คอนด้ามนั่นแหละครับมาคนๆเฮ็ดให้อายเพิ่นขึ้นนะครับข้าวเพิ่นก็จะบ่มีเมือกข้าวเพิ่นก็จะบ่แฉะแล้วก็บ่เหนียวนะครับเวลาเฮามาปั้นกินมันก็บ่ติดมือได้พี่น้องนะครับหลังจากใส่ข้าวแล้วเรียบร้อยนะครับใส่กระติบมาเริ่มลงมือกันครับพี่น้องบาดนี้เฮ็ดข้าวจี่เท่านั้นตัวบาดนี้ครับเอาข้าวมาปั้นนะครับให้เป็นกลมๆนะครับเป็นกลมๆแบบนี้แหละครับพี่น้องนะครับตามที่ผมเฮ็ดนี่ล่ะนี่ก็สิได้แบบนี้ครับแล้วก็ทำการปั้นไปเรื่อยๆนะครับมื้อนี้ผมปั้นทั้งเบิดนะครับห้าปั้นพอหลังจากปั้นแล้วเรียบร้อยนะครับก็สิโรยด้วยเกลือนะครับจักหน้อยอย่าใส่หลายนะครับใส่หลายนี่เค็มแน่นอนบาดนี้พอโรยเกลือแล้วเรียบร้อยนะครับเอาไปขึ้นเหล็กย่างกันบาดนี้ครับสังเกตเบิ่งนะครับพี่น้องนะครับอย่าใส่ไฟแห้งเด้ถ้าใส่ไฟแห้งนี่ข้าวเฮาสิไหม้นะครับเฮาก็ย่างให้ข้าวสุกซะก่อนนะครับในระหว่างที่รอข้าวสุกจักหน่อยผมก็มาตอกไข่นะครับมื้อนี้ผมใส่ไข่ทั้งเบิดสามฟองบาดนี้ผมขออนุญาตนะครับไปพลิกข้าวก่อนนะครับนี้นะครับข้าวเฮาก็สิได้ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับก็สิเอาประมาณนี้ล่ะนะครับพลิกอีกด้านนึงลงไป ให้มันสุกๆเหลืองๆซ้ำกันนี่แหละครับส่วนไข่เนาะเฮาก็ตีนะครับให้เข้ากันให้เรียบร้อยนะครับบ่ต้องปรุงเลยครับพี่น้องพอตีไข่แล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็เอาข้าวนะครับที่ย่างไว้เมื่อกี้นะครับทั้งสองทางซ้ำกันแล้วนะครับก็เอาลงมาจุ่มใส่ไข่แบบนี้เลยครับจุ่มๆให้ได้หลายๆนะครับแล้วก็เอาไปขึ้นเหล็กย่างใหม่นะครับเห็นบ่นะครับไข่เขาก็จะห่อข้าวเฮ็ดแบบนี้เบิดสุก้อนเลยนะครับแต่ว่าเวลาเอาไปใส่บาดนี่เฮาก็พลิกดูๆแน่นะครับเดี๋ยวไข่เพิ่นสิไหม้ได้บาดนี้นะครับเพราะว่าผมเผลอแป๊บเดียวเองก็สิได้ภาพตามที่เห็นนี่แหละครับ <laughs> บัดห้านี้นะครับในขณะที่ย่างไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวไข่ที่เหลือนะครับเอาก็เอาซ้อนเนี่ยนะครับตักนะครับเทราดไปเลยครับเอาแบบใส่ไข่หลายๆเลยนะครับมันก็จะหอมนะครับพี่น้องนะครับไข่เขาก็จะซึมเข้าไปในข้าวครับบ่ต้องเอาแห้งๆนะครับเอาเพียงแค่ไข่สุกก็พอได้นี่นะครับหลังจากนั้นก็เอาขึ้นนะครับก็เสร็จแล้วเรียบร้อยได้แล้วครับพี่น้องนะครับสำหรับเมนูจีข้าวใส่ไข่ของผมมื้อนี้ไปกินกันบัดนี้ครับพี่น้องแจ้งพอดีละเด้นะครับสองเทวดานะครับลูกชายกับศรีภรรยาก็ตื่นอาบน้ำแล้วเรียบร้อยนะครับเตรียมตัวสิไปเฮ็ดงานกับไปเรียนไปเฮาไปกินข้าวนำกันบัดนี้ครับ
อืม
อืม อืมอร่อยดี
ไปเรื่อย
เอาไป เขายังเหลือนะ เขาที่พ่อหนึ่งไปนะอ๋อ
ๆอ่ะ
อืมมันข้าวจี่โตลมหนาว <laughs>
ห่อเอาแล้วเนาะ
อืม
ต้องไม่ได้ซื้อ
อืม กูหนาร่ม
อืม
ดีกว่าผมอ่ะ
เรื่อง เรื่องเราจะซ้ำเนี่ย
<laughs>
ถ้าบ่มีสิซ้ำใด อะไร
กินง่ายๆครับมื้อนี้กินซ้ำเนี่ยแล้วเช้า ทำให้เราไปซื้อเอา เนี่ยก้อนละห้าบาท ครับ แม่ค้าเพิ่นจะย่างขายอยู่ข้างล่างหน้าหนาวนี่จะมาขายแล้วครับก้อนละห้าบาท เพราะฉะนั้นมื้อนี้เฮ็ดเอง อ่าได้ห้าก้อน
อืม
ห้าก้อนหรือสี่ก้อนนี่อยู่
ห้า
ห้าใช่ไหมอืมห้าก้อน ยี่สิบห้าบาท
ไม่เสียตังค์
อืมจะได้ก้อนไม่ใหญ่เท่านี้นะ
กินเลย
อืมได้ก้อนไม่ใหญ่เท่านี้นะ
กิน
แต่เราเลือกขนาดใส่ได้ด้วย
อืม อืม
อืม
มันใหม่มาก่อนเลยมั้งโอ้พอดีก้อนนี้พอดีเลย
ไม่กินไม่กิน
อืมอืม
ไม่สาย
อืม
อืม
อร่อย
เมื่อ เวลาเขาบีออกครับอืม อืมมันก็จะเป็นแบบ